โรงแรม ข้างถนน รถคันหนึ่งวิ่งออกมาจากบ้านเช่าหลังหนึ่งในกรุงเทพ มันเป็นรถเก๋งคันหนึ่งของสมภพหนุ่มหล่อมาดดีจากเมืองร้อยเกิน หลังจากที่เรียนจบก็เดินทางมาเสี่ยงโชคในเมืองกรุง จนได้ทำงานเก็บเงินซื้อรถ เขาเป็นหนุ่มโสดเมียไม่มี พอรักใครก็มีแต่ถูกทิ้งให้ต้องช้ำใจเสียใจอยู่ตลอด ทั้งทั้งที่สมภพนั้นเขาจะเป็นหนุ่มหล่อรถก็มีให้นั่งอย่างสบาย แต่เขากลับถูกผู้หญิงคนแล้วคนเล่าทิ้งไปแบบเจ็บแสบ ให้ต้องเสียใจเสียน้ำตา จนหัวใจด้านชาไม่อยากที่จะรักใครอีก ขี้เกียจที่จะต้องมารักษาแผลใจ ที่เจ็บปวดเมื่อต้องถูกหักหลัง มันทรมานสิ้นดี จนสมภพสาบานกับตัวเองว่า จะไม่รักใครอีกแล้ว อยู่ตัวคนเดียวไปดีกว่า วันนั้นหลังจากที่เลิกงานกลับมาห้องเช่า แม่ที่อยู่บ้านนอกก็โทรมาบอกว่า ให้เขารีบกลับบ้านด่วนมีธุระจำเป็นให้ต้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน มันก็เลยทำให้เขานั้น ต้องขับรถกลับบ้านของตัวเองอย่างเร่งด่วนในทันที รีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเดินไปขึ้นรถ เขาขับรถกลับบ้านในทุกเทศกาลอยู่แล้ว ดังนั้นจึงรู้สึกชิวๆ แม้จะต้องกลับบ้านอย่างเร่งด่วนก็ตาม สมภพกว่าจะออกจากกรุงเทพได้ก็มืดค่ำไปแล้ว ด้วยเพราะตอนค่ำนั้น มันเป็นเวลาเลิกงานของทุกคน ไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้น แม้กระทั่งคนทำงานเองก็ตามเถอะ เขาก็พากันเลิกงานเวลานี้เหมือนกัน มันก็เลยทำให้มีรถติดวินาศสันตโล กว่าจะหลุดออกมาจากเมืองกรุงได้ก็มืดค่ำพอดี สมภพรู้สึกหิวข้าว ก็เลยแวะกินข้าวที่ปั๊มน้ำมันข้างทางแห่งหนึ่ง แวะชาร์จพลังใส่ร่างกายสักหน่อย เขาแวะเซเว่นซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังแก้ง่วงสักหน่อย หลังจากที่กินข้าวอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยก็ออกเดินทางต่อ มุ่งหน้าเข้าสู่อีสานจังหวัดบ้านเกิด เขาเดินทางไปตามถนนเรื่อยๆที่มีรถวิ่งสวนไปมาบ้าง แม้จะไม่ค่อยเยอะก็ตาม จนเลี้ยวเข้าเขตอำเภอบ้านไผ่ ในเวลาเที่ยงคืนกว่าๆตอนนั้นเขารู้สึกง่วงมากๆเลยคิดว่าจะหาโรงแรมนอนสักหน่อย ค่อยออกเดินทางต่อ อีกแค่ร้อยกว่ากิโลเท่านั้นก็จะถึงบ้านเกิดเมืองนอนแล้ว เขาขับไปจนได้เจอโรงแรมอยู่ข้างทางแห่งหนึ่ง ก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายก่อนจะเลี้ยวเข้าไป มันมีรถจอดอยู่หน้าโรงแรมแห่งนั้นสองสามคัน มันเป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย มีอยู่สามสี่ชั้นมั้ง สมภพไม่ได้คิดถึงเรื่องผีแต่อย่างใด เขาไม่ได้เป็นคนกลัวผีอะไรขนาดนั้น แค่ต้องการหาที่หลับนอนแก้ง่วงสักสามสี่ชั่วโมงค่อยออกเดินทางต่อ สมภพรีบเดินเข้าไปติดต่อห้องพัก มีพนักงานต้อนรับนั่งอยู่คนเดียวที่นั่งดูโทรทัศน์รอลูกค้าอยู่ ค่าห้องไม่ได้แพงอะไร มันอาจจะไม่ใช่อำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายมั้ง พอได้กุญแจมา เขาก็เดินไปที่ห้องที่ได้ มันเป็นห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งห้องสี่ พอไขกุญแจเปิดประตูเข้าไป มันกลับมีลมพัดออกมาวูบหนึ่ง พร้อมกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง สมภพคิดว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงที่เคยมาเข้าพักในห้องนี้หรือเปล่า เขาไม่ได้คิดไปถึงเรื่องผีแต่อย่างใด มันอาจจะเป็นลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างระบายอากาศของห้องน้ำมั้ง ก่อนที่จะเดินเข้าไปทิ้งตัวลงนอนด้วยความง่วง สมภพไม่ได้สนใจที่จะอาบน้ำ เขาง่วงมากๆ แค่อยากจะมานอนสักสามสี่ชั่วโมง แล้วค่อยออกเดินทางต่ออะไรแบบนั้น ก่อนที่จะหลับไปอย่างรวดเร็ว สมภพไม่รู้ว่าตัวเองนั้นฝันอะไรหรือเปล่า แต่พอได้นอนไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมง เขากลับรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ก็เลยจะเปลี่ยนท่านอน เอามือข้างหนึ่งสอดเข้าไปใต้หมอนที่ได้นอนหนุนหัวอยู่ เขากลับสัมผัสได้ถึงเส้นผมยาวๆเหมือนผู้หญิง มันก็ทำให้สมภพถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบเต็มตา ลุกขึ้นมานั่งงงว่า มันมีเส้นผมยาวๆมาอยู่ใต้หมอนที่เขานอนอยู่ได้ยังไง จนต้องรีบหยิบหมอนนั้นขึ้นมาดู แต่มันกลับไม่มีอะไร และเมื่อกี้ที่เขาได้ไปสัมผัสผมยาวๆนั่นล่ะมันคืออะไร จะว่าเป็นผมของตัวเองก็ไม่ใช่แน่ เขาไม่ได้เป็นคนผมยาวอะไรขนาดนั้น สมภพดูนาฬิกาแสดงว่าหลับไปได้ สามสี่ ชั่วโมงแล้ว จะให้เดินทางเลยไปถึงบ้านก็ต้องนอนต่ออยู่ดี เผลอๆก็อาจจะนอนไม่หลับด้วยซ้ำ เลยคิดว่านอนต่อที่นี่ดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้อาจจะสลือสลือฝันไปเองก็ได้ เขาคิดไปแบบนั้น ไม่อยากที่จะคิดไปถึงเรื่องผีให้ตัวเองต้องหวาดกลัว ก่อนจะหลับไปอีกครั้ง คราวนี้สมภพหลับไปได้เขากลับได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งขึ้นมาในห้อง จนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแปลกใจ แต่ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดู ใครมาฉีดน้ำหอมในห้อง ในระหว่างที่เขางัวเงียจะลืมตาขึ้นมานั้น มันกลับมีอะไรบางอย่างวูบผ่านสายตาของเขาไป ด้วยความที่สมภพนั้นได้เปิดไฟในห้องน้ำเอาไว้ พอมีอะไรมาบังแสงไฟผ่านสายตาแบบนี้ จึงรับรู้ได้ในทันที เขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาดู ตอนนั้นเขานอนแต่แข้งข้าง หันมองไปทางห้องน้ำที่ได้เปิดไฟให้แสงสว่างอยู่ เขากลับไม่เห็นอะไร นอกจากห้องที่ว่างเปล่าไร้สิ่งมีชีวิตใดๆแล้วอะไรล่ะที่ผู้ผ่านสายตาไปเมื่อกี้ หรือว่าจะอยู่ด้านหลัง เมื่อคิดได้แบบนั้น สมภพก็รีบหันควับกลับมาด้านหลังที่เป็นส่วนหน้าของห้อง คราวนี้เขากลับได้เห็นอะไรบางอย่าง เป็นเงาคนดำๆยืนอยู่ที่หน้าประตู กลิ่นหอมๆนั่นมันก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิม สมภพคิดว่าเจ้าของกลิ่นน้ำหอมนั่น น่าจะเป็นเงาดำๆหน้าประตูหรือเปล่า จึงได้ร้องถามออกไป อะไรนะ เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง เงาดำๆที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น กลับหายไปต่อหน้าต่อตา สมภพรู้สึกตกใจไม่ใช่น้อย มั่นใจมากว่าตัวเองได้เจอผีแน่แบบนี้ ซึ่งตอนนั้นมันก็ใกล้จะตีห้าแล้ว เขาเลยคิดว่าจะอาบน้ำเดินทางต่อดีกว่า ถ้าจะไม่อาบก็กลัวจะง่วงไม่สดชื่น แม้ว่าตัวเองนั้นจะเพิ่งได้เจอผีมาก็ตามเถอะ เขาตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดไฟในห้องให้มันสว่างขึ้นมา เปิดโทรทัศน์ช่องเพลงเอาไว้จะได้ไม่เงียบจนเกินไป ก่อนที่จะเดินเข้าไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาสักหน่อย ในระหว่างที่เขานั่งปลดปล่อยของเสียออกจากตัว เสียงเพลงที่ดังอยู่ข้างนอก มันกลับกลายเป็นเสียงคนคุยกัน เหมือนกับว่ามีคนมาแอบเปลี่ยนช่องโทรทัศน์ของเขา สมภพไม่ได้คิดอะไรมาก เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงโฆษณาหรือเปล่า มันก็เลยเป็นเสียงคนคุยกันแบบนั้น หลังจากที่เขาปลดทุกข์เสร็จก็มาอาบน้ำต่อ คราวนี้จากเสียงคนคุยกันนั่น มันกลับเปลี่ยนเป็นเสียงเพลง ที่ค่อนข้างจะหลอนๆน่ากลัว ออกแนวดนตรีไทยๆหน่อย เสียงดนตรีนั่น มันเร่งให้สมภพต้องรีบออกมาจากห้องน้ำ เพราะเขารู้สึกหลอนเหลือเกินกับเสียงเพลงที่ได้เปิดอยู่ในเวลานี้ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เขาก็มาล้างหน้าแปรงฟันที่อ่างล้างหน้า ในระหว่างที่กำลังแปรงฟันอยู่นั้น แทนที่เขาจะได้กลิ่นหอมของยาสีฟันในปาก แต่กลับได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงแทน มันก็เลยทำให้สมภพรู้สึกขนลุกไม่ใช่น้อย แสดงว่าผีผู้หญิงเงาดำๆที่ได้เห็นหน้าประตูนั้นเธอยังอยู่นะสิ หลังจากที่นุ่งผ้าเช็ดตัวยืนทำใจอยู่หน้าประตูห้องน้ำเขากลัวว่าถ้าเปิดประตูออกไป จะได้เจอกับผีผู้หญิงตนนั้นหรือเปล่า จนกระทั่งทำใจได้แล้ว คิดว่าเป็นไงเป็นกัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดละนาทีนี้ เขาเอื้อมมือไปบิดลูกบิดประตู เขาเอื้อมมือไปบิดลูกบิดเพื่อเปิดประตูห้องน้ำออกไป กลิ่นน้ำหอมนั่นมันกลับยิ่งหอมฟุ้งเข้าจมูกกว่าเดิมเสียอีก พอประตูเปิดออกไป สมภพก็ต้องถึงกับตะลึงตาค้าง กับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวๆปกไหล่ แต่ใบหน้าของเธอนี่สิ ถ้าสวยๆเหมือนอย่างผู้หญิงสวยๆทั่วไป ก็คงจะไม่เป็นไร แต่นี่เธอกลับมีใบหน้าที่เละๆช้ำเลือดช้ำหนอง ดวงตาข้างหนึ่งลึกโบเข้าไปข้างใน ดวงตาอีกข้างหนึ่งถลนออกมานอกเบ้า แถมยังมีเลือดสีแดงๆไหลซึมออกมาอีก เมื่อได้เห็นชัดเจนเต็มสองลูกกระตาแบบนี้ ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเธอต้องเป็นผีล้านเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาต้องได้มาเผชิญกับผีต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ถึงแม้ว่าสมภพจะไม่ได้เป็นคนกลัวผีอะไรขนาดนั้นก็ตามเถอะ เขาก็ถึงกับต้องยอมแพ้ รีบวิ่งไปหยิบเสื้อผ้าหยิบกระเป๋าเงินหยิบโทรศัพท์ วิ่งออกไปจากห้องนั้นในทันที แล้วพอตอนที่หันหน้ากลับมาจะปิดประตู เพราะกลัวว่าพนักงานโรงแรมจะว่าให้ได้ถ้าไม่ปิดประตูให้อย่างดี พอได้หันกลับมาแบบนั้น สายตาซอนแลนของเขา กลับหันไปเห็นผู้หญิงคนนั้นเธอมายืนโบกมือบายบายอยู่ที่หน้าโทรทัศน์ เห็นแบบนั้นสมภพก็รีบปิดประตูดังปัง รีบวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ของโรงแรม ที่ตอนนี้พนักงานคนนั้นได้นั่งฟุบหลับไปแล้ว สมภพก็รีบแต่งตัวให้เรียบร้อย ก่อนที่จะรีบวิ่งไปขึ้นรถของตัวเองที่ได้จอดเอาไว้หน้าโรงแรม เขาเสียบกุญแจอย่างผิดๆถูกๆด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่จะได้เข้าเกียร์เหยียบคันเร่งออกไป ตอนที่รถวิ่งออกไปจากโรงแรมแห่งนั้น เขาได้หันไปส่องดูกระจกมองหลัง กลับได้เห็นผีผู้หญิงตนนั้น เธอมายืนอยู่ข้างหลังรถของเขา มายืนโบกมือบายบาย ในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัว สมภพจึงได้แต่รีบเหยียบคันเร่งออกไปให้เร็วที่สุด ดีที่ผีผู้หญิงตนนั้นเธอไม่ได้ตามอะไรเขาอีก สมภพเดินทางไปถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย ในตอนสว่างพอดิบพอดี วันนั้น เขาก็รีบไปทำธุระตามที่พ่อแม่ต้องการ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานต่อที่กรุงเทพตามเดิม เพียงแต่ว่า เขาเลือกที่จะเดินทางในตอนกลางวัน มากกว่าที่จะเดินทางในตอนกลางคืน เพราะเข็ดขยาดกลัวว่าจะไปหานอนโรงแรม แล้วได้เจอผีเหมือนอย่างเมื่อคืนนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด หอซ่อนผี จะมีใครเชื่อบ้างว่า ไม่มีครั้งไหนเลย ที่คุณจะอยู่เพียงลำพังคนเดียว เพราะว่ารอบๆกายของคุณนั้น มีภูตผีเฉียดไกล ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ทุกที่ที่มีคุณ คือทุกที่ที่มีผี มุกดาตัดสินใจทิ้งหอเก่า ไม่ว่าจะเสียดายเงินเพราะว่าเธอออกมาก่อนที่จะหมดสัญญา เรื่องของเรื่องก็คือ เธอได้งานใหม่ การเดินทางไปหอพักเดิมนั้นเสียเวลาและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างมาก และสำคัญที่สุด คือเสียสุขภาพ หอพักแห่งใหม่ไม่เพียงแค่ราคาถูกกว่า บรรยากาศยังดูดีใกล้ที่ทำงานมากด้วย ไม่ต้องรีบตื่นออกไปทำงานแต่เช้ามืด มุกดาในวัยยี่สิบสองปี ยังโสดสนิท ไม่ใช่ว่าจะไม่มีชายหนุ่มใดแวะเวียนเข้ามาจีบเกี้ยวหรอก แต่ว่าเธอยังไม่ได้ให้ความสนใจใครเป็นพิเศษ ด้วยว่าเธอต้องการจะจัดการเรื่องหนี้สินที่กู้ยืมเรียนมาให้จบภายในสองปี ชีวิตของมุกดามีการวางแผนหนึ่งแผนสองเสมอ หญิงสาวเป็นเด็กต่างจังหวัดที่พื้นฐานชีวิตไม่สู้ดีนัก เธอเริ่มกู้ยืมเรียนตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมต้น และรู้ดีว่าเงินแต่ละบาทที่กู้มานั้น จำเป็นต้องใช้คืน เสร็จจากเรื่องเงินกู้ค่อยวางแผนเรื่องเงินอื่นต่อไป มุกดาตั้งใจว่าจะหาเพื่อนที่ทำงานเพื่อมาช่วยแชร์ค่าเช่าห้อง จะได้ประหยัดอีก หอพักใหม่กว้างขวางพอที่จะอยู่กันได้สามคน แต่ผู้ที่จะมาพักอยู่ด้วยกันนั้นเธอหวังเพียงแค่ว่าไม่เลวร้ายเกินไป ต่างคนต่างจิตใจ โอกาสที่จะเกิดเรื่องบาดหมางย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่มีใครดีที่สุดหรอก ขอแค่ไม่เลวร้ายเกินไปเท่านั้น มุกดาเป็นเด็กสาวที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ไม่น้อย ความเป็นคนที่มีระเบียบ และความคิดที่พุ่งทะยานไปข้างหน้า ก็มีส่วนที่ทำให้เธอเป็นคนแบบนี้ ที่ทำงานซึ่งแท้จริงแล้วเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง สถานภาพของทุกคนในที่นั้นก็คือ ลูกจ้างเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ยังมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย นอกเหนือจากตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคน ด้านนิสัยของมุกดาเป็นแบบนี้ จึงถูกเลือกให้เขาทำหน้าที่มากกว่าคนอื่น นั่นคือการเป็นหัวหน้า มักกลายเป็นว่าเธอถูกจับจ้องมองทั้งอิจฉาริษยา กับความชื่นชม ฝ่ายหลังน่ะมีน้อย มุกดาเพิ่งจะเข้าใจความหมายของคำว่า คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อก็ในเวลานั้นนั่นเอง แต่ละวันสลับมุกดา เธอตั้งใจแค่ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเท่านั้น สามวันแรกของการย้ายเข้ามาพักที่หอแห่งใหม่ มุกดายังไม่รู้จักใคร และยังหาเพื่อนที่จะมาร่วมแชร์ค่าเช่าห้องไม่ได้ ห้องพักจึงค่อนข้างโล่งและก็ดูกว้างขวางเกินไปด้วยซ้ำ มุกดาไม่ได้กลัวกับการนอนคนเดียว เธอห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายมากกว่า ถ้ามีคนมาแชร์ด้วยเธอจะได้ประหยัดงบประมาณได้อีกหลายบาท คืนที่สี่ของการเข้ามาพักที่หอแห่งใหม่ มุกดาทำโอทียาว เพราะฉะนั้น ก็จะกลับมาถึงหอพักก็เกือบห้าทุ่มเที่ยงคืน เธอหิวมากต้องแวะเซเว่นซื้อของกินติดมือมา ซอยระยะทางราวห้าสิบเมตรเข้าไปถึงหอพักเวลานี้เปลี่ยว แต่แสงไฟลายทางเปิดสว่างไม่มีจุดไหนมืดเลย จึงช่วยไม่ให้รู้สึกอะไรมากนัก หญิงสาวก้าวยาวๆได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเอง เสียงถุงพลาสติกที่ถือติดมือ สายลมลำเพยผ่านรู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีทันใด ครั่นเนื้อครั่นตัวราวกับว่าร่างกายส่งสัญญาณความป่วยไข้ ถึงห้องพักคงต้องรีบทานยาดักเอาไว้ เธอก้าวยาวๆจนจะถึงหอพักอยู่แล้ว พลันมุกดา มารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเดินตามหลัง เธอหยุดชะงักนิดหนึ่งโดยไม่ได้หันไปมอง ผู้ที่กำลังก้าวตามมาก็หยุดตามไปด้วย หรือว่าเธออาจจะคิดไปเอง มุกดาก้าวต่อโดยไม่ยอมเหลียวมองหลัง จนกระทั่งถึงบริเวณหน้าหอพัก เธอจะงักนิดหนึ่ง ก่อนจะเกิดอาการขนลุกซู่ขึ้นมาเพราะเสียงบางอย่าง บู บู บูบู หญิงสาวไม่ใช่คนหวาดกลัวอะไรง่ายๆ แต่ก็ได้เปลี่ยนเข้าไปในตัวอาคารของหอพักอย่างรวดเร็ว ระบายลมออกมาจากปากอย่างโล่งอก เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำเปิดเพลงจากโทรศัพท์คอเบาๆบรรยากาศของหอพักอาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกอยู่บ้าง แต่โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างเงียบ ที่นี่ยังมีคนเข้ามาพักไม่เต็ม อาจเป็นเพราะเพิ่งสร้างแล้วเสร็จนั่นเอง อีกหน่อยคนก็คงจะมาเข้าพักจนเต็ม อาจจะคึกคักจนกลายเป็นความวุ่นวายเหมือนหอพักเก่าที่เธอเพิ่งย้ายออกมาก็เป็นได้ มุกดาต้มมาม่าทานเสร็จเรียบร้อย อาบน้ำแต่งตัวอยู่ในชุดนอน ตอนนี้เธอเหนื่อยเกินกว่าจะทำอะไรอย่างอื่นได้ เธอปูที่นอนสำเร็จรูปแล้วก็ล้มตัวลงนอน มือถือก็ไม่เล่นปิดเสียงเอาไว้ ความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการทำงาน ทำให้หญิงสาวนอนหลับสนิทได้อย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรติดค้างในใจแม้แต่เรื่องเดียว แต่แปลกเธอหลับไปแล้ว แต่แต่ว่าทำไมมองเห็นตัวเองมันลุกขึ้นมานั่งงงๆไม่ใช่แค่นั่ง กลับขยับลุกขึ้นมาและเปิดประตูก้าวออกไปข้างนอก นี่มันเวลาไหนแล้ว ข้างนอกค่อนข้างเงียบเชียบ นุ่มช่วยผ่านมาเบาๆเท่านั้น ก็รู้สึกขนลุกซู่ จะก้าวออกไปทำไม มุกดาแปลกใจตัวเอง เหมือนรับรู้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถบังคับตัวเอง ไม่สามารถฝืนไม่สามารถหาเหตุผลมารองรับ เธอกำลังก้าวออกจากห้อง ก้าวไปตามทางเดินของชั้นนั้น ราวกับว่าเวลานั้นอยู่เพียงลำพังภายในหอพัก ประตูแต่ละห้องปิดสนิทไม่มีเสียงใดๆ ที่บ่งบอกว่ายังมีคนไม่นอนหลงเหลืออยู่ เธออยู่ๆหน้าห้องห้องหนึ่ง คนที่ประตูห้องนั้นแต่ค่อยๆเปิดออก มุกดาขยับก้าวเข้าไป ประตูก็งับปิดลง ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นห้องที่มีคนอยู่ เพราะสภาพที่แลเห็นนั้น น่าจะเป็นห้องที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ข้าวของระเกะระกะที่นอนยับยุยี่ และก็มีคราบสีดำเปรอะเปื้อน ตู้เย็นสภาพเก่าไม่ทำงานสายหลุดจากเต้าเสียบวางอยู่กับพื้น ถ้วยชามก็เป็นคราบสีดำ และก็เห็นเป็นลักษณะเหมือนราขึ้น หม้อหุงข้าวไฟฟ้าฝาปิดไม่สนิท สภาพเดียวกับข้าวของที่ถูกทิ้งร้าง อย่างอื่นตู้เสื้อผ้า ก็ยังถูกเปิดทิ้งอ้าเอาไว้ ยังคงมีเสื้อผ้าแขวนและก็พับอยู่ในนั้น เธอได้กลิ่นตัวตัวอับชื้น เป็นบรรยากาศที่ไม่น่าเข้ามาสำรวจดูเอาเสียเลย มุกดาพยายามเรียกสติของตัวเองกลับคืนมา เธอเข้ามาในห้องนี้ทำไม และเข้ามาเพื่ออะไร เธอควรจะนอนหลับพักผ่อนให้สมกับความง่วงและก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เธอควรจะไปได้แล้ว มุกดาหมุนร่าง แต่ไม่ทันได้ขยับก้าวหรอก เพราะจู่ๆ ห้องน้ำก็เปิดผางออก มาพร้อมกับร่างของชายหญิงคู่หนึ่ง มุกดาหน้าชาตัวแข็งทื่อ เพราะสภาพของชายหญิงคู่นั้นเปลือยเปล่า พวกเขาเฉียดกลายร่างของเธอไปที่เตียง โดยไม่สนใจเธอสักนิดเดียว ชายหญิงเปลือยเปล่านอนลงบนที่นอนหยอกล้อกันเสียงคิกคัก มุกดากลั้นใจ ค่อยๆเหลียวไปมองก่อนที่ม่านตาของเธอ จะเบิกกว้างขึ้นด้วยความตื่นเต้น เพราะภายหลังเสียงหัวเราะคิกคักของชายหญิงทั้งคู่ มันกลายเป็นกามสังวาสที่กำลังเกิดขึ้น โดยที่มีเธอยืนมองอยู่ภายในห้องเดียวกัน มุกดายกมือขึ้นมาปิดปาก ขยับถอยหลังกรูดไปที่ประตูห้อง ดูเหมือนว่าประตูจะเลื่อนเปิดออกเอง เธอจึงเบียดร่างออกไป งับประตูลง หูยังคงแว่วได้ยินเสียง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะคิกคักอีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นเสียงของหญิงชายที่กำลังเลิงสวาท มุกดาผงะออกจากห้องนั้นก้าวยาวๆเพื่อจะกลับห้องของตัวเอง แต่แล้วขณะที่กำลังขยับก้าว กลับแว่วได้ยินเสียงบอกความช่วยเหลือของหญิงสาว ไม่ใช่แค่แว่วแต่มันเป็นเสียงกรีดร้องเริ่มมาจากห้องที่เธอเพิ่งผ่าออกมา มุกดาเพิ่งรู้ตัวตอนนี้เองว่า เธอกำลังเกิดอาการกลัวขึ้นมาอย่างสุดขีด แต่เจ้าความกลัวนั้นก็มีมากพอๆกับความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในความเป็นเธอด้วยเช่นกัน มุกดาเธอหันควับและก็ตัดสินใจกลับไปที่ห้องนั้น กระชากประตูเปิดออก คุณพระ ภาพที่เธอเห็นว่ามีชายหญิงกำลังเริงรักเริงสวาทกันอย่างถึงพริกถึงขิงนั้น กลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า ที่นอนขนาดใหญ่หนา ยังคงสภาพเหมือนทิ้งร้างมานาน เหลือเพียงคราบสีดำเปรอะเปื้อนอยู่ตามจุดต่างๆและภายในห้องไม่ได้มีชายหญิงหรือใครอื่นอยู่เลย แต่ภาพที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ล่ะมันหมายความว่ายังไง หญิงสาวขมวดคิ้วสงสัยและขยับก้าวก้าวเข้าไปในห้องนั้นอีกครั้ง และก็เริ่มต้นสำรวจอย่างจริงจัง เธอเดินไปหยุดอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่ยังเปิดแง้มอยู่ เธอเลื่อนเปิดความฝืดของบานพับทำให้เสียงแว่วขึ้น แม้มันไม่ได้ดังมากแต่ทว่าความเงียบของบรรยากาศขนาดนั้น กลับขับให้เสียงเพลงเล็กน้อยดังขึ้นผิดปกติ เธอกั้นใจมองเข้าไปข้างในห้องน้ำ ฉับพลัน หัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น เพราะว่ามีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งสภาพเปลือยเปล่านั่งอยู่บนโถส้วมคอพับคออ่อนไปทางด้านหลัง ที่สำคัญที่สุด บริเวณลำคอของเธอ เห็นร่องรอยบาดแผลถูกเชือดเวอะหวะ ความตื่นตระหนกยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะจู่ๆศพของผู้หญิงเปลือยเปล่าคอหักพับกลับสามารถยกศีรษะขึ้นมาตั้งเองได้ ดวงตาที่เบิกถลนจ้องเขม็งมาที่มุกดา ลิ้นที่อยู่ในลักษณะจุกปากที่ค่อยยาวออกมา และแล้วแขนที่ห้อยอย่างสภาพศพก็ขยับยกขึ้น เช่นเดียวกับริมฝีปากของศพทำท่าเหมือนจะขยับพูด มุกดา เย็นเฉียบไปทั้งตัว แต่หัวใจตรงกันข้าม มันกระตุกรัวแล้วกับเจอหลุดออกมานอกอกเสียอย่างนั้น มุกดาได้แต่กรีดกรีดออกมาอย่างสุดเสียง เสียงกรีดของเธอ ทำให้เธอสะดุ้งและก็พับร่างลุกนั่งเหงื่อโซมกาย ดูดปากเพิ่มพำออกมา เฮ้ย ฝันไปเหรอเนี่ย ใช่ มันเป็นเพียงความฝัน แต่มันเป็นฝันที่เหมือนกับความจริงมากๆมุกดาขยับลุกขึ้น มองไปรอบๆห้องของตัวเอง ยังคงเป็นสภาพห้องของเธอเอง ที่เธอเป็นคนทำความสะอาดอย่างหมดจด นึกถึงความฝันเมื่อสักครู่ ก่อนจะขยับร่างลุกขึ้นมาเปิดประตูก้าวออกจากห้องไปจริงๆบรรยากาศเวลานั้นเงียบสงัดมาก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเอง ได้ยินจังหวะการเต้นของหัวใจ และก็รับรู้ถึงการลำเพยของสายลม หัวคิ้วของมุกดาขมวดเข้าหากันเพราะพบว่า เหมือนตัวเอง กำลังเดินเข้าไปในความฝันอีกครั้ง แต่ว่ามันเหมือนความจริง มีห้องแบบเดียวกันกับที่ในความฝัน อยู่ห่างจากห้องเธอไปอีกสามห้อง มุกดาไปหยุดอยู่หน้าห้องที่สี่ ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร ลูกบิดก็หมุนเอง แล้วประตูห้องก็เปิดออกเอง น่าแปลก ที่เธอไม่ได้รู้สึกกลัวเท่ากับความอยากรู้อยากเห็น เธอก้าวเข้าไปข้างใน แล้วม่านตาของมุกดาก็เบิกกว้าง เพราะคราวนี้ภาพที่เธอเห็นนั้นก็คือ มีร่างเปลือยเปล่าของผู้หญิง คนที่เธอเห็นในความฝันนั่งอยู่บนที่นอน เนื้อตัวบวมฉุมีน้ำเลือดน้ำหนอง ลำคอมีร่องรอยของการถูกเชือด สภาพแบบนั้นมันควรจะเป็นศพ แต่กลับสามารถขยับเขยื้อนทำท่าจะลุกขึ้น มุกดาถอยกรูดออกมาจากห้องนั้น แผ่นหลังชนเข้ากับร่างกายคนหนึ่ง เธอสะดุ้งหัวกี่ครั้ง หันควบไปมอง ก่อนจะหลุดปากละล่ำละลัก หัวใจเรากลับจะกระดอนออกมาจากอกเสียเดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่าร่างที่เธอถอยหลังออกมาชน มันเป็นชายลักษณะเหมือนกับที่ตายมานั้น แล้วมุกดาเธอก็ตกใจลองคิดขึ้นมาสุดเสียง จนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกรอบ เอา มันเป็นฝันซ้อนฝันนี่เอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด